อันนี้ก็วิ่ง แล้ว จากฝั่งนะคะ ก็วิ่งมาถึงตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น ปลายสุด ของ สิ่งที่มันยื่นออกมานะคะ ก็ ไม่ค่อยได้วิ่งไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนาน เหนื่อยนะคะ ก็ นี่ค่ะก็จะเป็นบริเวณสุดทาง วิ่งมาใช้ประมาณ น่าจะประมาณ สามสี่ นาทีได้จากจากฝั่งนะคะก็ วิ่งเหยาะๆแต่ตรงนี้อากาศดีมากเลยลมเย็นมากเลย โอ๊ย อ๋ออยากผอมอะไรมันยากอย่างนี้เนี่ย แล้วก็ไม่ค่อยเต็มเปี่ยมเท่าไหร่ ค่ะก็จะบริเวณนี้ก็จะ เอ่อมีรีสอร์ทต่างๆมากมายนะคะ บางที่ก็อยู่บน เดี๋ยว ขอตัววิ่งกลับก่อนนะคะ ว่าตอนแรกตั้งใจจะวิ่ง สามสิบ นาทีนะคะ ตอนนี้ก็คง สิบห้า นาทีนี่ก็มากแล้ว เอาเป็นว่า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย